สวัสดีครับ สวนอนันดาอินทผลัมนะครับ ที่นี่ก็เป็นหมู่บ้าน อารีนาการ์เด้นนะครับ บางนานะครับ ที่นี่ก็เป็น ศูนย์จำหน่าย ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของอินทผลัมอีกที่หนึ่งนะครับ เราก็จะวางหมากไว้เป็นจุดๆนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ นี่ครับหมู่บ้านนี้ครับ หลายท่านรู้ดีนะครับ อยู่ในซอยวัดหลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์บางพลีใหญ่นะครับ ซึ่งเข้ามาปุ๊บเราก็จะ เข้ามาตรงที่ป้อมยามนะครับ เข้ามาได้นะครับ เขาก็ให้คนเข้ามาอันนี้นะครับ ป้ายแบบนี้ ถ้าเข้ามาทางโน้นก็คือบางนาตราดท่านที่มาจากชลบุรีมาจากอะไรก็ได้นะครับ แวะมาทางนี้ แล้วทีนี้พอเข้ามาใน บ้านปุ๊บก็มาหาพี่ยามนะครับ พี่รปภ.
ไปหลังไหนนะครับ
ไปหลัง บ้านจีโน่น่ะ
ไม่รู้ครับ เพราะว่า
<laughs> มาใหม่ 83 บ้านเลขที่อะไรนะ 3333 8/83 เนาะ
อ๋อครับบ้าน83
ครับ ครับ แลกบัตรประชาชนนะครับ
ครับผม
พรุ่งนี้นะผมออก
ครับผม
ครับ ผมก็นอนที่บ้านท่านผอ.ปิยการนะครับ ที่อารีนาการ์เด้นบางนานะครับ ซอยวัดหลวงพ่อโต ถ้าท่านไหนมาจากทาง
เคยเข้ามายังครับ
ก็มาตลอดอยู่ครับ ต้องเซ็นต้องปั๊มไหม
อ๋อไม่ครับ
โอเคครับ แลกบัตรอย่างเดียวนะครับ แล้วก็
วิ่งสุดซอยเลยครับซอยหนึ่งสุดซอย
ครับ แล้วทีนี้นะครับ ก็จะมี เอาผลนะครับ มาไว้ที่นี่ เดี๋ยวไปดูบ้านเลขที่อีกทีหนึ่งครับ <laughs> แต่ก่อนอื่นนะครับ ระหว่างขับรถก็จะบอก เบอร์โทรพี่ติ๋มใหม่อีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าของพี่ติ๋มเองนะที่ผมบอกไปเบอร์แรกนะครับ จะไม่มีไลน์นะครับ เอาเป็นว่าเบอร์ที่มีไลน์เขียนไอ้ตัวนี้ออก
0900857497 ค่ะ
เบอร์อะไรนะ
0900857497 ค่ะ
ครับ อันนี้คือ เบอร์พี่ติ๋มที่ระยองนะครับ บ้านค่าย อำเภอบ้านค่ายนะครับ แล้วก็ตำบลบางบุตรนะครับ ถ้าท่านที่จะไปที่ระยองฮินะครับ ก็ ถ้าไปหาพี่ติ๋มก็ไปที่นั่นได้เลยนะครับ ก็คือ ไปที่ หลังไปที่ซอยวัด หนองพะวานะครับ อยู่ตำบลบางบุตรนะครับ พอเข้าไปในซอยหนองพะวานะก็จะเจอสวนอินทผลัมของพี่ติ๋มช่อพกานะครับ เจ๊ติ๋มนะครับ อยู่ที่นั่น แล้วก็เบอร์โทรที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าท่านเมมเบอร์ปุ๊บไลน์ก็จะเด้งนะครับ ก็จะให้พี่ติ๋มปักหมุดเอาไว้ว่าเป็น location จับ GPS ไปได้เลยนะครับ แล้วที่นี่นะครับก็ มีเบอร์ของ ผอ.นะครับปิยการ อาริยะทิติโชตินะครับ พอมาถึงศาลพระภูมิเมื่อกี้นะครับ ก็เลี้ยวซ้ายมาหน่อยนึง แล้วเข้ามาหน่อยนึงนะครับ ก็จะเป็นเหมือนซอยตัน แต่เราก็เลี้ยวขวานะครับ ก็จะไม่ตัน วนขวานะครับ เลี้ยวซ้ายตรงศาลพระภูมิ แล้วก็หักเลี้ยวขวา มาบ้านหลังที่ 1 2 3 นับประตูรั้วได้เลยครับ
ต้นมะม่วง
4
เจอแล้วนะ
5 นะครับ 6 แล้วก็ 7 นะครับ 8 <laughs> นี่ครับหลังที่ 9 บ้านเลขที่
33368
333/68 ครับ เอากระจกลง
เนี่ยค่ะ
เอากระจกหนูลงไปเลย
สักครู่ค่ะ 33/68
พูดให้ถูกอ่านไป
33/68
ดูอ่านให้มันดี
เนี่ย
ลงไปใกล้ๆลงไปใกล้ๆ
เนี่ยค่ะ นี่คุณ
ตกลงเลขที่อะไร
ก็ 33368
333/68 นะครับ มาที่นี่ก็ มี ออดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็กดเลย นะครับ นี่ครับก็มีตู้แช่อย่างเงี้ยจอด <laughs> หลังรถจอดอยู่นี่นะครับ ปึ๊บ นะครับ พอเข้ามาปุ๊บในบ้านก็จะ ไม่มีต้นอินทผลัมที่นี่นะครับ